ดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากันเที่ยว มา ทัวร์เนาะก็คือ วัดทาสบเมยครับสถานที่ที่ผมเคยพาท่านผู้ชมมาครั้งก่อนโน้นนะครับคลิปครั้งก่อนโน้นนะก็คือ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาอีกรอบนึงก็คือตอนนั้นที่ผมพาท่านผู้ชมมาก็คือ บริเวณหลังหลังวัดเนาะก็คือจะมีเหมือนเป็นสะพานไม้ไม้ไผ่อะครับที่ให้เดินอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือ ทางวัดก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเนาะก็คือทางวัดจะปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือที่ผมมาถ่ายตอนนั้นก็ ประมาณสักช่วงเดือนพฤศจิกครับ ปลายปีเนาะแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะพาท่านผู้ชมมา ชมว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปสักแค่ไหนนะกับวัดทาสบเมยครับท่านผู้ชมก็คือนี่ก็คือตอนนี้ก็อากาศ ไม่ใช่นี่ครับ ก็คือเวลาก็ประมาณสักหกโมงครึ่งครับวันที่ผมมาถ่ายนะอากาศวันนี้ก็จะลมแรงหน่อยครับ นะ ที่ผมมาถ่ายนี่ก็เดือนพฤษภาคมครับ อืม นี่ครับบริเวณโดยรอบของทางวัดนะก็คือนี่ครับ ที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป ดูกันนะ นี่ครับมองไกลๆก็จะมีเหมือนเป็นต้นไม้ต้นอะไรขึ้นมาบ้างแล้วครับ นะเป็นพวกดาวเรืองนะกิ๊บ ดอกไม้หลากสีครับก็คือคลิปก่อนนู้นมาก็คือแบบมันแห้งเลยนะท่านผู้ชมก็คือเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว ก็ปลูกข้าวปลูกอะไรเงี้ยทางวัดนะ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับนะ วัดทาสบเมยครับชุมชนคุณธรรมลาน ธรรมลานวิถีไทยครับ นะ ก็จะแตกต่างจากคลิปก่อนนู้นเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะ นี่ก็หกโมงครึ่งแล้วนะ ก็พระอาทิตย์ก็ อัสดงแล้วครับนะก็จะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมช่วงเย็นก็จะอากาศดีมากครับนี่ นะหกโมงครึ่งแล้วครับนี่นะ บรรยากาศโดยรอบๆครับ ข้างหลังนะ เหมย ก็จะเป็นสะพานนะสะพานไม้ไผ่
เย็นจังเลย เย็นจังเลยเย็นไหม
นี่ครับตัวน้อยก็ชอบใจเลยวิ่งเล่นเลยครับนี่ครับ
ระวังตกนะลูก
ก็จะเป็นดอกไม้นะนี่ครับนานาพันธุ์นะจิ๊บ
มีดาวเรือง
ดาวเรืองครั้งก่อนที่มาก็คือมัน
ดาวเรืองอะไรอีกไม่รู้
โล่งเลย <laughs> มันไม่มีอะไรแล้วครับก็คือเขาเตรียมพรวนดินเพื่อที่จะปลูก
ระวังตกนะ
นี่ครับต้นไม้ดอกไม้ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ครับก็คือจะแตกต่างมากจากคลิปก่อนนู้นที่ผมพาท่านผู้ชมมา ชมกันนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ ก็จะได้อีกฟิวหนึ่งนะ นี่ครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมถ่ายภาพไปเรื่อยเนาะนี่ครับ ท่านผู้ชมท่านใดว่างๆก็ลองมาเที่ยวตอนเย็นๆดูครับอากาศนี้แบบดีมากเลยครับ
นี้มาทางนี้มาทางนี้
เนาะลมนี่เย็นสบายเลยครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแบบ ดอกไม้นะ ต่างๆนานา หลากหลายสายพันธุ์ครับ นี่ ก็จะมีจุดที่แบบให้นั่งถ่ายรูปนะชมวิวกันนะทางข้างนี้ก็จะเป็น
กบยักษ์
โคมนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขานะเป็นเขานะ นี่ครับบรรยากาศ ช่วงเย็นๆครับกับวัดทาสบเมยนะ นี่ครับ
มันได้ยินเสียง
นี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศตอนเย็นๆนี้อากาศดีมากครับ เหมาะสำหรับการมานั่งเล่นนะพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ นะพาครอบครัวมาก็ได้ครับ นะ บริเวณหลังของวัดวัดทาสบเมยนะ วันที่ผมมาเนี่ยก็คือมีลมมีอะไรแบบเย็นสบายมากครับท่านผู้ชม นี่เลยตอนนี้ก็หกโมงครึ่งกว่านะหกโมงครึ่ง จะทุ่มหนึ่งแล้วแหละ ช่วงหน้าแล้งครับก็คือมันจะมืดช้าหน่อยนะ
นี่ไง ต้นไม้ชอบมากเลย
นี่ครับจะมีภูเขาเนาะก็คือวิวที่สวยมากมากครับนี่ครับก็คือทางวัดเนาะนี่ครับ เปิดน้ำเปิดอะไรขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ สวยนะ อู้ทางนู้นก็จะมีน้ำตกขึ้นมานะท่านผู้ชม นี่ก็คือเขาจะให้ ให้น้ำเนาะ แก่พืชนะครับต้นไม้ดอกไม้เนาะที่ปลูกบริเวณตรงนี้ครับ สวยไหมกิ๊บ สวยนะนี่ไง อากาศนี่สบายมากครับเย็นสบายมากตัวน้อยนี่ชอบเลย
ได้ยินเสียง
ข้างล่างนี้เราสามารถที่จะ เดินได้ครับลงไปเดินได้นะ นี่ก็จะมีสปริงเกอร์นะคอยให้น้ำแก่ต้นไม้ดอกไม้ครับ สวยสวยครับสวยงามมาก เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะ ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยครับอากาศดีมากครับท่านผู้ชม
สูดอากาศ
นะ เป็นไงบ้างกิ๊บ
วิวดี
วิวดีโอเค
นะ <laughs> วันใหม่ชอบมากนะ
ชอบมากเลยเด็กน้อย
เออได้ยินแล้วได้ยินเสียงไงเดินแล้วได้ยินเสียง
โอเคเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับบรรยากาศนะตอนเย็นๆครับ กับสถานที่วัดทาสบเมยนะ อยู่ลำพูนนี่แหละครับนี่ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชม ช่วงเย็นๆนะ ลมเย็นสบายมากครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นภูเขาเนาะทิว ทิวทัศน์ที่สวยงามมากครับ พระอาทิตย์ก็อัสดงไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นแปลงผักเนาะ ขึ้นมาอีก โอเคครับผมท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้ โอ กิ๊ฟ Channel ของเราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆออกมาสู่สายตาท่านผู้ชมอีกครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจะพาท่านผู้ชมไปกินไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับกับ โอ กิ๊ฟ Channel ครับผมขอบคุณและสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it.
Feeling.